อยู่ใน Blox Fruits นะครับ วันนี้มาทำนะครับรู้จักชื่อคลิปรู้แล้วล่ะ นะครับว่าอะไร นะครับ Blox Fruits กำลังจะมี7 part 3แล้วนะครับว่าเป็นต้องสาวนะครับแต่ที่พรุ่งนี้เลยนะครับพรุ่งนี้เช้าเลย นะครับ part 3จะมาพรุ่งนี้เช้านะครับ รอได้เลยนะครับทุกคน รอได้เลยครับรอได้เลย part 3ไม่ใช่ผมบากี้นะครับพวกผมบากี้มัน revamp นั่นเอง นะครับแต่ผมยังใช้ สายได้อยู่ นะครับ บอกผมกูอัพซี โอ้โห สุดยอด1.42นะครับ ยังใช้ดาบนี้อยู่นะครับแต่ผมยังไม่ได้ฟาร์มนะครับ เราไปเจอกันใหม่ครับ คลิปหน้าครับ ผมคลิปแบบ แฟบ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  เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ